เซ็นแล้ว องค์การเภสัชกรรม เซ็นสัญญานำเข้าวัคซีนโมเดอร์นา ห้า ล้านโดส กับบริษัทซิลลิคฟาร์มาจำกัด เรียบร้อย นายแพทย์วิฑูรย์ ด่านวิบูลย์ ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม กล่าวว่าวันนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การเภสัชกรรม และบริษัทซิลลิคฟาร์มาจำกัด ในนามบริษัท แซด พี เทอราพิวติก ซิลลิคฟาร์มา ประเทศไทย โดยมีนายแพทย์เฉลิม หาญพาณิชย์ นายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชน ร่วมเป็นสักขีพยาน ได้ลงนามในสัญญาซื้อขายอย่างเป็นทางการในการจัดหาและกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นาจำนวนประมาณ ห้า ล้านโดส โดยวัคซีนทั้งหมดจะทยอยนำเข้ามาในประเทศไทย ตั้งแต่ช่วงไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเนื่องไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นไปตามช่วงเวลาเดิมที่กำหนดไว้ ขณะเดียวกันโรงพยาบาลต่างๆ รวมทั้งสภากาชาดไทย ได้ทำการชำระเงินค่าวัคซีนครบถ้วนตามที่ได้รับการจัดสรร หลังจากนี้องค์การจะได้ทำการชำระเงินให้แก่บริษัทซิลลิคฟาร์มาจำกัดต่อไป เพื่อให้ความมั่นใจว่าวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นาจำนวนประมาณ ห้า ล้านโดสนี้จะเข้ามาในประเทศไทยอย่างแน่นอน องค์การเภสัชกรรมได้ปฏิบัติการภารกิจที่ได้รับมอบหมายในการเป็นหน่วยงานภาครัฐทำหน้าที่จัดซื้อจัดหาวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นาเพื่อให้ประชาชนได้มีฉีดวัคซีนทางเลือกเพิ่มขึ้น โดยนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า องค์การเภสัชกรรมได้มุ่งมั่นทุ่มเทดำเนินการในทุกภารกิจทั้งด้านยาวัคซีนและเวชภัณฑ์ อุปกรณ์ในการป้องกันต่างๆ เพื่อสนับสนุนระบบสาธารณสุขไทยเพื่อให้ประเทศไทยได้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมกล่าวในตอนท้าย